ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปชาชิ่งนะคะ แม่ค้าเออไม่ได้ลงมาน่าจะประมาณเดือนกว่านะคะ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ไปเนี่ย จะทยอยลงย้อนหลังให้ดูนะคะ ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จอยขายอะไรได้บ้างนะคะ จอยเป็นแม่ค้าขายออนไลน์นะคะ อยู่ในบอสตันอเมริกานะคะ ขายทั้งใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ ถ้าใครอยากมีรายได้เสริม หรืออยากจะทำเป็นงานประจำแล้วทำงานอยู่บ้านนะคะ ก็ยังไงติดตามเอาไว้นะคะ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ค้าก่อนเลยและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะคะ โอเค เรามาเริ่มดูเลยดีกว่าว่าขายอะไรได้ใน eBay นะคะ ใน eBay เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะย้อนให้นะคะ โอเค เรามาดูการจอยขายแบรนด์ Zara ได้ สอง ตัวนะคะ ลูกค้าคนเดียวกันนะคะ แบบนี้เราก็จัดส่งสินค้าพร้อมกันเลย ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเอ่อ Ruffle วาย ทู เค นะคะ ซื้อมาจากร้าน Zara ตอนที่เขาลดราคานะ ซื้อมา สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน แต่อันนี้ซื้อมาในร้าน ที เจ Maxx นะคะ จอยขายไป สอง ตัวในราคา เอ่อ หกสิบเก้า เก้าสิบแปด เหรียญนะคะ ลูกค้าเป็นคนจ่ายค่าขนส่งนะ ร้านจอยไม่มีฟรีชิปปิ้งนะคะ ทุกอย่างลูกค้าจ่ายนะ โอเค ต่อมา Banana Republic อันนี้ได้มาจากร้าน Goodwill มือสอง ได้มา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สี่สิบสอง เหรียญนะคะ ตัวนี้ที่ขายได้ราคาเพราะว่าเป็นของใหม่ด้วย บวกด้วยตอนนี้เขาฮิตโทนสีเขียวกันช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็เลยก็เลยขายได้ราคานะคะ ต่อมาไซรัส อันนี้ได้มาจากร้าน Goodwill Outlet หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์นะ ตัวนี้ขายถูกมาก หก เหรียญเก้าสิบเก้า จอยตั้งไว้ สิบ เหรียญ แต่ว่าตัวเนี้ยมีตำหนินะคะ ก็คือช่วงแขนนะคะเลอะ ก็เลยลดราคาให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็เอาไปซักนะคะ ต่อมาแบรนด์คือ Soft Surroundings นะคะ อันเนี้ยตั้งใจว่าอยากจะขายประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แต่พอจอยลองเช็คสินค้าดีๆแล้ว อันเนี้ยมันเป็นงานปักด้วยที่เป็นงานปักอะค่ะ ตัวด้ายอะมันอาจจะมีหลุดออกมาบ้างนะคะ จอยก็เลยขายในราคาถูกลูกค้าต่อมา สิบห้า เหรียญนะคะ ซื้อมา สี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ที่ร้าน Goodwill ต่อมาคือ Calvin Klein นะคะ อันนี้ก็ขายไปถูกนะ เพราะจอยมาลองเช็คอะของใหม่ก็ขายกันประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ มือสองจอยตั้งไว้ประมาณ สามสิบ แล้วลูกค้าเนี่ยมักจะต่ออยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ลูกค้าต่อมา ยี่สิบ นะคะ จอยก็เลยขายให้เนาะ จอยซื้อมา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า ที่ร้าน Goodwill นะคะ ต่อมา Aritzia Alize อันนี้ซื้อมาปีที่แล้ว อันนี้เป็นของใหม่นะ เลยขายได้ราคาแล้วก็ส่งต่างประเทศด้วยนะคะ จอยซื้อมาเพียงแค่ สี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ขายไปที่ เจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ อันนี้ขายได้เพราะว่าเป็นของใหม่นะคะ บวกด้วยโทนสีนะ จะเป็นโทนสีเบจสีแทน camel นะคะ ที่เขากำลังนิยมใส่ช่วงหน้า fall season นั่นเองนะคะ ต่อมา Adrianna Papell อันเนี้ย อันเนี้ยจอยได้มาถ้าจะไม่ผิดนะ ได้มาจากร้าน Goodwill Outlet นะคะ ซื้อปุ๊บ แล้วก็ลงขายประมาณวันสองวันก็ขายได้เลย ซื้อมาหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ขายไปที่ สี่สิบ เหรียญนะคะ ส่งออกต่างประเทศเหมือนกัน ถ้าใครไม่รู้นะ ร้านจอยอ่ะ ส่งออกต่างประเทศด้วยก็สามารถซื้อใน eBay ได้เลยนะคะ ประเทศไทยก็จัดส่งนะคะ แต่ว่ามันจะต้องเสียค่าภาษีนำเข้าเนาะ ราคาภาษีก็จะค่อนข้างแพงหน่อยนะคะ ต่อมาแบรนด์ Old Navy อันนี้เป็นของใหม่ได้มาที่ร้าน Goodwill หกเหรียญสี่สิบห้าเซนต์ขายไปที่ สิบห้า เหรียญนะคะ Old Navy เนี่ยเป็น เออเขาเรียกว่า The Mall Brand นะคะ เขาก็ไม่ได้ขายราคาแพงเนาะ จอยตั้งเอาไว้ ยี่สิบ เหรียญลูกค้าต่อ สิบห้า นะคะ ก็เลยขายไปต่อมา Lands End นะคะ เป็นชุดว่ายน้ำได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบ ส่งออกต่างประเทศอีกแล้วนะคะ ชุดว่ายน้ำเนี่ย ถ้าเป็นของใหม่อ่ะ จอยก็ซื้อเก็บทั้งปีเลยนะคะ แต่ช่วงที่จะขายดีที่สุดก็คือช่วงซัมเมอร์นั่นเอง เพราะว่าคนใส่ไปเออไปท่องเที่ยวไปเล่นน้ำเนาะ ต่อมาแบรนด์ Banana Republic อันนี้เป็น blazer ได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบ เหรียญนะคะ ต่อมาแบรนด์ Zara นะคะ ซื้อตอนเซลล์นะคะ อันนี้ซื้อตอนเซลล์ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบแปด เหรียญ ต่อมาอันนี้เป็นของใหม่ แบรนด์ Everlane นะคะ ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า ขายไป สี่สิบเก้า เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลยได้มาจากร้าน Goodwill นะคะ ต่อมา Maeve นะคะ อันนี้ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขาย สามสิบห้า เหรียญนะ ต่อมาแบรนด์ Zara ซื้อมาตอนเซลล์ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบเก้า เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ ต่อมาเป็นแบรนด์ ซี ซี นะคะ จอยซื้อตอนที่เขาลดราคาช่วงประมาณแบบกลางปีนะ ที่ร้าน ที เจ Maxx ได้มา สิบ เหรียญ ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้คือ Coat and Stone นะคะ จอยเช็คสินค้าดูดีแล้วไม่มีตำหนินะ แต่จอยว่าลูกค้าเขาขอคืนสินค้าเหมือนเขาซัก ซักแล้วเสื้อสีตก แล้วเขาตีกลับคืนมาแล้วจอยเนี่ยไม่ได้เช็คให้ดี คือเราเช็คแล้วอ่ะมันแบบมองไม่เห็นเลยว่าเป็นสีตก แต่พอจอยจะมารีดผ้าแล้วเอาสินค้าแพ็คใส่ถุงนะคะ เคยมีคนถามจอยว่าเสื้อผ้าที่ซื้อมาเนี่ยซักไหม อธิบายก่อนเสื้อผ้าที่จอยซื้อเอามาขายจอยไม่ได้ซัก นอกจากว่า สินค้ามีกลิ่น หรือว่ามีตำหนิจำเป็นจะต้องซักจอยซักนะคะ ซักเสร็จแล้วส่วนมากจอยจะรีด รีดใช่ไหมคะ พอรีดเสร็จเราก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จสรรพเนาะ แล้วจอยก็แพ็คใส่ถุง เนี่ยค่ะ จอยแพ็คใส่ถุงเก็บสินค้าแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสองนะคะ จอยแพ็คใส่หมดเลยจะเห็นได้ว่าตามลัง ในลังทุกตัวคือแพ็คแล้วเวลาที่จอยจะจัดส่งอะค่ะ ก็มาหยิบสินค้า จอยจะมีหมายเลข number เอาไว้นะคะว่าเออสินค้า number อะไรเหมือนหนึ่งลังเนี่ย อันเนี้ยจอยซื้อมาเดือนหนึ่งซื้อมาเดือนสองใช่ไหมคะ ก็มาดูว่าสินค้าอยู่ในเดือนไหนก็เอาไปแพ็คสินค้าจัดส่งแบบนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการเก็บสินค้าของจอยเนาะ แล้วก็มามาต่อด้วยตัวนี้เนาะ แล้วลูกค้าเขาน่าจะซักอย่างที่บอกซักแล้วสีมันตก แล้วจอยเนี่ยก็ refund คืนเงินให้เขาไปเรียบร้อย แล้วเรามาเช็คดูอีกทีว่าแบบสินค้ามีตำหนิเนาะ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ่ะ เพราะว่าเรา refund ไปแล้วนะคะ สินค้าตัวนั้นจอยก็เลยต้องเอาบริจาคแทนที่เราจะได้กำไรอะ่ะกลับกลายมาเป็นขาดทุนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เช็คให้ดีเนาะ ตัวนี้ซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ขายไปที่ ยี่สิบห้า แต่ว่าจอยต้องเอาสินค้าเนี่ยเออบริจาคเนาะ ต่อมา House of Harrow นะคะ ซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สิบสาม เหรียญ ต่อมา J. Crew ตัวนี้อยู่กับจอยนานมาก เอาแบบสินค้ามาถ่ายรูปใหม่แบบน่าจะ ห้า ครั้งอะค่ะ อยู่กับจอยมาแบบ สี่ถึงห้า ปีอะขายไม่เคยได้นะ เป็นของใหม่แบรนด์ J. Crew ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แต่ด้วยแบบประสบการณ์เรามากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็รู้วิธีว่าเราจะต้องถ่ายรูปยังไง เราจะต้องใส่คำ title ว่ายังไง สมัยก่อนเนี่ยจอย เอ่อไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใส่ใส่ใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่ชื่อรุ่นสินค้า จอยก็จะดูว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันเป็นแบรนด์ J. Crew มันเป็นแบบเสื้อเชิ้ตแขนยาว เป็นเสื้อของผู้หญิง แล้วก็ใส่ว่าเออตัวเนี้ยมันคือขนาดอะไรนะคะ แต่พอเรามีประสบการณ์เราเรียนรู้มากขึ้นน่ะ เสื้อผ้าบางรุ่นนะคะมันจะมี style number นะคะ style number เนี่ยมันจะอยู่ด้านในเดี๋ยวนะ จะเอา จะเอาอันไหนให้ดูดีเดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรที่แบบว่า เออ เข้าใจง่าย ๆ มาเดี๋ยวจอยยกตัวอย่างอันนี้ให้ดูก็ได้ คือมันไม่ได้มีทุกแบรนด์นะคะ ที่จะมี style number เนาะเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอานี้เป็นตัวอย่างละกันเหมือนอย่างเนี่ยค่ะ เหมือนอย่างแบรนด์ Zara ใช่ไหมคะ style number เขาอะคือหมายเลขตรงนี้ นี่คือหมายเลขอันนี้นะคะ คือ style number ถ้าเป็นรุ่นอื่นน่ะเขาก็จะมีอยู่ด้านในให้แบบพลิกดูป้ายด้านในเนาะ ส่วนมากป้ายด้านในถ้ารุ่นไหนมันมี style number อะค่ะ มันจะมีเขียนอยู่ ลองไปศึกษาเช็คดูในสินค้าแต่ละตัวที่เรามีอย่างที่จอยบอก ไม่ได้มีทุกแบรนด์ที่เขาจะมี style number ให้ แต่ถ้ารุ่นไหนมีอะค่ะ เราสมควร สมควรที่จะมี style number อยู่ในคำ title นะคะ แล้วก็อยู่ description ด้วยนะ ไปไปไปศึกษาเอานะคะ ก็พอตัวนี้จอยเปลี่ยนใหม่ ถ่ายรูปใหม่ใส่ style number อะไรเข้าไปใหม่สุดท้ายก็ขายได้ ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สิบเก้า เหรียญค่ะ ต่อมา เออ เออ ตัวนี้ ตัวนี้แบบสุดๆเลยนะคะ อันนี้คือแบรนด์ Fame นะคะจำได้เลยซื้อตอนที่ลดราคา ช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะ ที เจ Maxx ใกล้บ้านเลยขับรถไป ห้า นาทีถึง ตัวนี้ซื้อมา สิบสอง เหรียญ จอยขายไป ร้อยสิบ เหรียญ นี่ขายไป ร้อยสิบ เหรียญ ดีใจมากที่แบบขายได้ราคานะคะ ก็จดจำแบรนด์นี้เอาไว้นะ ใครเจอแบรนด์นี้ก็ลองเลือกซื้อมาละกันเนาะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Zara นะคะ ซื้อมาตอนที่เขาลดราคานะคะ สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบเก้า เหรียญ ตัวนี้ตอนมี สอง ตัวขายหมดแล้วเนาะ ต่อมาคือ Lauren Ralph Lauren นะคะ ได้มา สี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ที่ร้าน Goodwill มือสอง ขายไปที่ สามสิบ เหรียญ แนะนำกระโปรง ใครเจอเป็นสไตล์แบบเนี้ย มันแบบช่วง วาย ทู เค ช่วงยุค เก้าสิบ นะคะ ก็ยังไงลองเลือกซื้อมาขายแล้วกัน ต่อมา Zara เป็นทรงกระโปรงนะคะ ซื้อมาตอนที่เขาลดราคานะคะ หมายถึงว่าซื้อมาตอนที่ช่วง ช่วง Zara เขาลด Summer Sale อะค่ะ จอยซื้อจาก store เขาเนาะ สั่งออนไลน์มาซื้อมา สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สี่สิบห้า เหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลย True Destinations นะคะ ได้มาจากร้าน ที เจ Maxx นะคะ ได้เป็นเซตเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกง ได้มา สิบ เหรียญ ขายไปที่ สามสิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาเป็น กางเกงแบรนด์ Zara นะคะ ได้มา สิบ เหรียญนะคะ ร้าน ที เจ Maxx ขายไปที่ สามสิบ เหรียญ ต่อมา Rachel Zoe นะคะ อันนี้เป็นทรง Maxi Skirt ได้มา สิบ เหรียญตอนที่ ที เจ Maxx ลดราคาเนาะ ขายไปที่ สามสิบ เหรียญนะคะ ต่อมามาแบรนด์ Zara นะคะ อันนี้ได้มาจากร้าน Marshalls เนาะ ซื้อมา สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบสอง เหรียญ จะเห็นได้ว่าแบรนด์ Zara เนี่ย จอยซื้อในทั้งใน ที เจ Maxx Marshalls นะคะ แล้วก็มี Goodwill ด้วย แล้วก็มีในเอ่อ Zara Store ด้วยนะคะ ต่อมาแบรนด์ Zara ได้มาจากร้าน Marshalls นะคะ ได้มา เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบ เหรียญ ต่อมาแบรนด์ Zara อีกแล้วนะคะ อันนี้จอยซื้อตอนที่เขาลดราคาในช็อปเนาะ สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สามสิบสี่ เก้าสิบเก้า ลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ ต่อมา Spanx นะคะ อันนี้ซื้อมา ยี่สิบสี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ที่ร้าน ที เจ Maxx ขายไป สี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ขายได้คือแบรนด์ Express นะคะ ได้มาจากร้าน Goodwill สี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป ยี่สิบ เหรียญนะคะ ต่อมาเราจะมาต่อใน Poshmark เนาะ เอ่อ eBay เนี่ย เออค่า fee ในการขายอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ Poshmark ก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเคมาเดี๋ยวจะย้อนให้ยังไงก็จำแบรนด์เอาไว้จำลักษณะเสื้อผ้าเอาไว้ว่าจอยขายรุ่นไหนไปขายสไตล์ไหนไป ทรงไหนหรือแบรนด์ไหนที่บอกขายได้ราคา เวลาออกไปช้อปปิ้งแล้วเจอก็ลองเลือกซื้อเอามาขายดูนะคะอ่ะเรามาดูใน Poshmark กันนะคะ Poshmark เป็นเสื้อแบรนด์ J. Crew นับจากนี้ไปคนจะเริ่มซื้อเสื้อผ้าที่เป็นลาย plaid นะคะ เพื่อที่จะใส่ช่วงหน้าคริสต์มาสนั่นเอง แล้วส่วนมากคนจะนิยมซื้อนะคะ สีแดง สีดำ สีเขียว สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นลายตารางแบบนี้ไปเริ่มหากันเนาะ ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ ยี่สิบ เหรียญ อันนี้เป็นเสื้อมือสองนะคะ ต่อต่อมาคือ Nanette Lipo ได้มาตอนที่ ที เจ Maxx ลดราคาได้มา เจ็ด เหรียญ ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญ จริงๆ ตัวเนี้ย ตอนแรกจอยนึกว่าจะขายได้ประมาณสัก สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ แต่พอมาเช็คเนี่ย มีหลายร้านเลยที่เขามีสินค้าแล้วเขาก็ขายกันไม่เกิน สามสิบ นะคะ พอลูกค้าต่อมา ยี่สิบห้า เนี่ย จอยก็เลยขายออกไปเนาะ เพราะว่าเรามีโอกาสขายอะดีกว่า เพราะว่ามีหลายคนมากเลยที่มีสินค้ารุ่นนี้นะคะ เนาะต่อมาคือ Lilly Pulitzer อันนี้เป็น romper romper ก็คือด้านในเป็นกางเกงเนาะ แล้วก็ข้างนอกเป็นทรงกระโปรง อันนี้จอยได้มาฟรี คนที่รู้จักกันเนี่ยเขาให้จอยมา สี่ ตัวนะคะ คือจอยขายหมดทุกตัวเลยเนาะ อันนี้ได้มาฟรีขายไปที่ เจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ต่อมาคือแบรนด์ Boden ได้มา เจ็ด เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบสอง เหรียญ ต่อมา Rose and Olive นะคะ อันนี้ได้มา สี่ เหรียญนะคะ ที่ร้าน ที เจ Maxx เนาะ ขายไปที่ ยี่สิบสอง เหรียญ ต่อมาแบรนด์ Jason Wu ได้มาที่ร้าน Goodwill นะคะ หก เหรียญสี่สิบเก้า อันนี้เป็นของใหม่เนาะ ขายไปที่ สามสิบห้า เหรียญ ต่อมาแบรนด์ J. Crew ได้มา สี่ เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญ อยากจะให้ดูรุ่นนี้เนาะ แบรนด์ J. Crew รุ่นเนี้ยเขา collab กับ Liberty นะคะ Liberty เนี่ยส่วนมากจะเป็นผ้าลายดอก แล้วก็ส่วนมากจะขายได้ราคากว่าเสื้อเชิ้ตของแบรนด์ J. Crew ทั่วไป บางรุ่นอาจจะขายได้ สี่สิบ เหรียญหรือ ห้าสิบ เหรียญ ขึ้นอยู่กับลายเนื้อผ้านะคะ ลองไปเช็คดูนะ ต่อมาอันนี้คือกระโปรงแบรนด์ Zara ได้มา เก้า เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ จอยสั่งซื้อมาช่วงที่แบบเขาลดราคาช็อปลดราคาเนาะ ขายไป สี่สิบห้า เหรียญ ตัวนี้ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ เหลืออีกตัวหนึ่งในร้านน่าจะเป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ เอส ขายไปแล้ว ต่อมาคือกางเกงแบรนด์ Zara ได้มาจากร้าน ที เจ Maxx นะคะ สิบสอง เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป ยี่สิบแปด เหรียญ ถ้าใครอยากขายเป็นทรงกางเกงยีนเนี่ย ถ้าไปเจอรุ่นที่เป็นแบบ nineties หรือว่า mom mom fit mom jeans อะไรเงี้ย คือขายได้เรื่อยๆนะคะ ลองเลือกซื้อมาละกันต่อมา Urban Outfitters นะคะ ตัวเนี้ยจำได้เลยตอนช่วงกลางๆปีเนี้ยแหละ วันนั้นไปอ่ะเขามีสองสี มีสีนี้กับสีฟ้า สีฟ้ามีตัวเดียว จอยก็หยิบมาเนาะ สีม่วงน่าจะมีสามตัว แต่ดันเลือกหยิบมาตัวเดียว เออ เสียดายมากเลย อยากจะกลับไปเอาอีกรอบนะคะ แต่ว่าสาขานี้อยู่ไกลมาก ไกลจากบ้านจอยแบบเกือบชั่วโมงนึงอะเนาะ ก็ตัวนี้ได้มา สิบสองเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สามสิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมาคือ Blazer แบรนด์ Towers อันนี้เป็นของมือสองนะ ได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สี่สิบสี่ เหรียญนะคะ เอ่อ Blazer ยี่ห้อเนี้ย เวลาจอยเจอ จอยมักจะเลือกซื้อมาตลอด แต่ว่าผ้ารุ่นไหนเราจะขายได้ราคาสูงหรือราคาต่ำเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับรุ่น ต้องทำการบ้านก่อนที่เราจะโพสต์สินค้าขายนะคะ จะเห็นได้ว่าเสื้อผ้าที่จอยขายในแต่ละแบรนด์ บางอย่างจอยก็ขายได้ถูก บางอย่างจอยก็ขายได้แพง อย่างที่บอกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยว มีเนื้อผ้า มีลวดลายของของตัวผ้า ขนาดไซส์เสื้อผ้าของใหม่ของเก่าอยู่สภาพดีอยู่สภาพไม่ดีนะ แล้วก็มันอยู่ในช่วงที่คนเขากำลังนิยมหรือเปล่า ถ้ามันอยู่ในช่วงที่แบบแฟชั่นมันกำลังมาค่ะ มันก็ขายได้เร็ว แต่ถ้ามันยังไม่ถึงช่วงขายเนี่ย มันก็ต้องรอจนกว่าจะถึงช่วงขาย แล้วมันจะขายได้เองนะคะ นะ ต่อมาแบรนด์ Zara จำได้ อันนี้ซื้อในร้าน ที เจ Maxx นะคะ วันนั้นไปได้สามตัว อันนี้คือตัวสุดท้ายที่จอยขายไปนะคะ จะเป็นทรงกางเกงยีนนะคะ ทรงเดอะมารีนนะคะ ถ้าใครเจอลองเลือกซื้อเอามาขาย มันจะเป็นทรงกางเกงขากว้าง ทรงเอวสูง แล้วรุ่นเนี่ยเขาทำหลายสีเลยนะคะ จอยได้มาสามตัวเนาะ อย่างที่บอกซื้อมา สิบสอง สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไปที่ สี่สิบเก้า เหรียญตัวสุดท้ายหมดแล้วนะคะ ต่อมา ซีโอนี่นะคะ อันนี้ซื้อมา เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า จอยขายไปที่ ยี่สิบหก เหรียญจริงๆ เออ ขายไปที่ ยี่สิบหก แต่ว่าตัวเนี้ยพอลูกค้าเขาได้รับสินค้าเนี่ย เขาแจ้งว่ามันมีตำหนินิดนึงนะคะ จอยก็เลยบอกว่าโอเค คือเราไม่รู้ว่าใน Poshmark เนี่ยสามารถ เออ เขาเรียกว่า เอ่อ refund เงินคืนนะคะ ไม่ต้องเต็มจำนวนแบบเราลดราคาให้ลูกค้าเนี่ย คือไม่เคยไง ไม่เคยมีปัญหานี้ ส่วนมากที่มีปัญหาก็คือตีของคืนกลับมาเลยนะคะ ก็คือรับสินค้าคืน จอยก็เลยบอกลูกค้าว่า โอเค จอย ถ้ามีตำหนิจอยรับคืน แจ้ง Poshmark แล้วก็ตีคืนกลับมาเลย เขาบอกว่า เออ ลดราคาให้เขาก็ได้นะนิดหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็เก็บสินค้าไว้ จอยก็เลยบอกว่าเอางี้ งั้นจอยลดให้เหลือ ยี่สิบ เหรียญนะคะ เพราะว่าเราลงทุนไป เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เราขายไป ยี่สิบ อะ อย่างน้อยเราก็ยังได้กำไร เราไม่ขาดทุน แต่ถ้าเราให้ลูกค้าคืนสินค้า ขาดทุนเห็นเห็นเลย เพราะว่าต้องเสียทั้งค่าส่งขาไปและขากลับนะคะ เทียบเท่ากับเสียประมาณแบบ สิบแปด เหรียญได้ สิบแปด สิบเก้า เหรียญนะคะ ค่าตีคืน ก็สรุปก็คือลดราคาให้ลูกค้า ยี่สิบ เหรียญนั่นเองเนาะ ก็คือยังได้กำไร ก็บอกเอาไว้ถ้าต่อไปใครเจอมีปัญหาเหมือนอย่างจอยเนาะเราสามารถ refund เงินคืนให้ลูกค้าได้นะคะ โอเค ต่อมาอันนี้คือ Jane Delancey นะคะ ซื้อมาจากร้าน Marshall สิบ เหรียญ ขายไปที่ ยี่สิบสอง เหรียญนะคะ ต่อมาแบรนด์ J. Crew ได้มา เจ็ด เหรียญ สี่สิบเก้า ที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ ยี่สิบ เหรียญ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้คือเจอปุ๊บจอยหยิบทันทีเลย ได้มาพร้อมกันกับตัวกระโปรง Urban นะคะ คือเจอแบบ เอาเลย เอาเลย หยิบแทบไม่ทันเลยนะคะ ถ้าใครเจอหยิบมา ตัวนี้ได้มา สิบสอง เหรียญ เก้าสิบเก้า ขายไปที่ ห้าสิบเก้า เหรียญ คือแบบ เอ้ย เจอตัวเดียวอยากจะเจอหลายๆตัวนะคะ คือด้วยอย่างที่บอกใกล้สิ้นปีคนเขาจะเริ่มมองหาลาย plaid นะคะ แล้วอันเนี้ยมันเป็นแบบ ruffle layer อะค่ะ สไตล์แบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยเห็น ส่วนมากเราก็จะเห็นแบบว่าทรงเรียบๆธรรมดาอะไรซะส่วนใหญ่นะคะ ruffle แบบเนี้ยจะไม่ค่อยได้เจอเนาะ ดีมากขายได้ราคามาก ต่อมาเป็นเสื้อแบรนด์ Talbot นะคะ ซื้อมา สี่ เหรียญ เก้าสิบเก้า ที่ร้าน Goodwill ขายไปที่ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมา Sincere นะคะ ได้มาตัวนี้ สี่ เหรียญนะคะ ตอนที่ ที เจ Maxx ลดราคาเนาะ ขายไปที่ สิบหก เหรียญค่ะ จบ จบหมดแล้วสินค้าที่จอยขายได้ช่วงปลายเดือนนะคะ ปลายเดือนกันยาอะปลายเดือนกันยาเดี๋ยวยังไงแม่ค้าจะรีบทำคลิปนะคะ บอกเดือนตุลาให้นะคะว่าภายในเดือนตุลาเนี่ยขายอะไรไปบ้างนะคะ ก็ยังไงขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ยังไงศึกษากันเอาไว้เยอะๆว่าจอยขายแบรนด์อะไรไปได้นะคะ จะพยายามอัปเดตให้เร็วที่สุดนะคะ เผื่อใครที่แบบเป็นแม่ค้าเหมือนกันเนี่ยจะได้เอาความรู้ที่จอยขายสินค้าได้เนี่ยไปหาซื้อเสื้อผ้าเอามาขายนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามคลิปนี้แม่ค้าจบแล้วไปก่อนนะคะ อย่าพลาดติดตามดูคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ